สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับประจำวันที่ 27 เมษายน 2559 นะครับ ภาพรวมตลาดนะครับ ดัชนีเนี่ยก็ยกฐานนะครับบริเวณเส้น EMA 75 วันของกราฟราย 60 นาทีนะครับเครื่องมือตัวหลักๆนะครับทั้ง MACD นะครับและ Modified Stochastic เนี่ยเริ่มกลับมาให้สัญญาณซื้อได้แล้วนะครับแนวโน้มระยะสั้นผันผวนอินทางบวกนะครับเน้นขึ้นขายนะครับและรอรับเมื่ออ่อนตัวนะครับโดยปรับแนวรับนะครับขึ้นมาเป็น 1,410 จุดนะครับถึง 1,405 จุดนะครับส่วนแนวต้านเรามองไว้ที่ 1,425 ถึง 1,430 จุดนะครับ ภาพรวมก็ให้ขึ้นขายนะครับแล้วรอรับนะครับ สำหรับหุ้นที่แนะนำ3ตัวในวันนี้นะครับตัวแรกก็คือตัว TTA นะครับก็เบรกแนวต้านเส้น EMA 200 วันนะครับด้วยแรงซื้อหนาแน่นนะครับเครื่องมือตัวหลักๆให้สัญญาณซื้อนะครับได้ต่อเนื่องมองน้ำหนักอยู่ในทางฟื้นตัวนะครับก็แนะนำเก็งกำไรตัว TTA นะครับเราให้แนวรับไว้ที่ 9.60 บาทนะครับแนวต้านให้ไว้ที่ 10.10 บาทนะครับถึง 10.30 บาทนะครับคัทลอสที่ 9.40 บาทนะครับ ตัวที่2ก็คือตัว PTG นะครับก็เริ่มดีดตัวขึ้นมาอีกครั้งนะครับจากการพักฐานเหนือเส้น EMA 5 วันนะครับเครื่องมือ MACD ให้สัญญาณซื้อเหนือเส้น Zero Line ลุ้นขึ้นต่อนะครับก็แนะนำเก็งกำไรตัว PTG นะครับแนวรับเราให้ไว้ที่ 14.90 บาทนะครับแนวต้านเราให้ไว้ที่ 15.60 บาทนะครับแล้วก็ถัดไปที่ 16 บาทคัทลอสที่ 14.60 บาท ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว SMPC นะครับ เกิดแท่งเทียนที่เป็น bullish นะครับเครื่องมือ Modified Stochastic เนี่ยให้สัญญาณซื้อนะครับแล้วก็ปรับค่าเหนือเส้น 50 หน้าลุ้นในทาง rebound นะครับก็แนะนำเก็งกำไรตัว SMPC นะครับแนวรับเราให้ไว้ที่ 9.50 บาทนะครับแนวต้านเราให้ไว้ที่ 9.90 บาทถัดไปก็คือที่ 10.40 บาทนะครับคัทลอสที่ 9.30 บาทนะครับก็จบนะครับในส่วนของเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับ